โอ้ หนักเอาเรื่องเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน อิ่มแล้วบ่ รถตะมวยไว้ก่อนลุยรถผมดีกว่า <laughs>
ข้างในจะเติมไหมครับ
ฮะ
เติมไหมครับ น่าถึงไว้ใช้ต่อวันสองอันนี่
ไหนอะ ไหนยังแก้ว โอ้ ทำอะไรนี่อู้งานอีกแล้ว แน่หลบมาเล่นโทรศัพท์ครับดูซิงานการไม่ทำ ยี่
ก็รู้ว่าหลบแล้วจะถ่ายคลิปทำไม
<laughs> อ่าลงมาลงมา เช็คอะไร แอบมาเช็คอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ
เช็คกันเนาะดูข้อมูลว่า จะลักไก่ตรงไหนอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่มีทางวันนี้เฝ้าครับ เอา โอ้ย
และ
พอไหม
ขาโชคไม่มี
ฮะ
ขาโชคไม่มีมา
ขาโชคก็ทำให้วะ
ทำให้ไม่มีเกลียวเอาตัดเกลียวอะไรใส่ก็ได้เนาะ
ใช่
แค่ขันให้ไว้นี่มันก็
เชื่อมติดเลยเชื่อมติดข้างบนน่ะ
เชื่อมติดอะไร
ได้ไหม
ได้หมดแหละแต่ว่ามันไม่มีเหล็กที่จะเชื่อมติด
นะ บอก
ไม่มีเกลียว
อ่า เดี๋ยวไปเอาอีกอัน นี่ครับ สารแหลก ยึดเพลา จะยึดตัวไหนยึดตัวไหนก่อนยึดตัวนี้ใช่ไหม
แล้วประกับไปไหน
ฮะ
ประกับเท่าไหร่
อ้าวกูไม่เห็นเขาให้มาเลย
ก็ขันไว้นี่ก็ได้ไม่เป็นไร เนี่ย
โอ้ย
ใส่ขันให้ก็ได้
ประกับที่นี่ไม่มีบ่
ฮะ มี
เออ
มีแต่ทำให้ได้ไม่เป็นไรคิดคิดตัวละสองร้อย
ทำให้หน่อย โอ
คิดไม่แพง้
กันเองกันเอง
อ้าวกันเองก็ กันเองแปดร้อย ไปเอามาไหมไม่มีจะใส่ยังไงหรือจะไปใส่ที่หลังไปใส่ที่บ้านนั่นแหละ
โอ้ยทำให้เลย
ทำไงแล้ว ของก็มีขายไม่ทำมาไม่ซื้อมาไม่เอามาเอามา
ไม่รู้เนาะ ก็ช่างแก้วก็สั่งแต่สารแหลกเนาะไม่ได้สั่งประกับเลย
ไม่รู้ได้ไง โอ้
ตายเลย
ไปเอาบอก อย่างนี้ก็ขาดทุนเลย เพราะไอ้ประกับเนี่ยมันไม่ได้ซื้อนะมันไอ้นี่พร้อมกันเลย
จริงๆมันน่าจะให้มาเนาะ
มาเป็นชุดเลย มันแพ้แล้วไม่ถามมันก็ลืมมันเลย
โอ
คนเยอะ
้ เอาใส่นี่ก่อน ใส่ อันนี้ก่อน
มีไปก็
หมดไปพันห้าเลยนะเฉพาะสาเหล็กอะ
บัตรเสียวุฒิ
โอ้
จิบจิบแค่นี้
ใส่ดูสิมัน ได้ไหม
อันนี้ของข้างไหน
นี่ครับช่างนุครับ
ใส่
ของด่วนๆนี่ไม่มีมากเลยตะกี้ มีแต่ของ
มันใส่ได้หรือเปล่าเนี่ยต้องไปเปลี่ยนไหมเนี่ย โอ้พันห้า แปดตัว พันห้า แพงไหม
ไม่แพง
ตัวละร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อย
ถือว่าไม่แพงนะ
ไม่แพงเหรอ เอาเดี๋ยวจะยกถังน้ำมันมาใส่แล้ว เป๊ะไหม โอ้ ทางแก้วยืมทองใส่หน่อยสิ
ทองนี่ด่วนไปให้ผู้หญิงกันเอง ฮะ
<laughs> ไปอุบลทอง
ฮะ
ทองหาย
ฮะ
<laughs> ไปอุบลทองหายเลย
เท่าไหร่บาทหนึ่งอะ
แย่มาก บาทหนึ่ง
ให้ผู้หญิงกันเองแล้วก็แกล้งทำมาหายให้กลัวเมียรู้
ไม่ให้อะไรแล้วไม่ได้ให้
ผมเชื่อ ผมก็เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ
ให้ทิปให้ทิป
มันเป็นสูตรใช่ไหม
เออ
อืม จ่ายค่าห้องไปสามหมื่นเลย
เอาแล้วมันไม่รับผิดชอบอ่ะอ๋อมันไม่มีรับผิดชอบใช่ป่ะ
เขาว่าเขาว่าเขาว่าหาไม่เจอ
พอออกมามันก็ต้องเช็คของเราเองใช่ป่ะ
อืม เราลืมเองอ่ะเราผิดเอง
แต่แต่เด็กทีบางคนมันก็คืนไอ้เด็กเด็กอย่างนั้นเลย แต่บางทีคนเข้าบริการใช่ไหมมันเข้าตอนเราออกมา
ใช่
ไม่ใช่ของฮีโน่คนนี้เด็ก
อะไร
ใช่ไหม
เออไป
ตอนอาศัยกันนั่นดิ
มันไปเดินหาเหรอ
เอานี่ก็ได้
โอ้โห
ไม่เสียเอาเงิน อยากให้มัน
โอ้ย
ตายแล้ว
เนี่ย จะเท่าได้ไงอันนี้ได้
เออ
เนี่ยอันนี้คู่นี้ไม่ได้
สั้น
สั้นตัวไม่โผล่จะขันน็อตยังไง
ตายแล้ว โอ้ต้องไปเปลี่ยนอีก
นั่นแหละก็เอาอันนี้มาด้วย
พอดีเลยไปเอาประกาศมาด้วย
โอ้ ไม่จบอีกแล้ว โอ้ยตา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 ย
อ่ะ
ทำเลยเปล่าขันแน่นเลยเด้อ
นั่นเลย
ทั้งหมดเลยวะ
นั่นแหละ
ฮะ
นั่นแหละสี่ตัว
สี่ตัวเลยนะ
ไม่สองตัวเนี่ย
ฮะ
ไม่เกี่ยวสองตัวนะ
มันไม่เท่าเหรอ
ไม่เท่าเนี่ยดู
ไหนวัดดูสิ
เนี่ยจะเท่าได้ไง เฮ้ยตัวเดียวนี่หว่ามันผิดรวมผิดผิดตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย
ฮะ ตัวเดียว
ใช่อันนี้เท่ากันเนี่ย เออ
เอาตลับเมตรมาวัดดูสิ โอ้
สามนิ้วจะวัดให้
มันจัดให้ผิดอีก จับมันเต้นให้
อันนี้เท่ากัน
มันไม่เท่าตัวเดียวใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเนี่ยทำไมมันสั้นยาวสั้นยาว
ฮะ เออมันมันไม่เท่ากันล่ะ คนจัดให้ก่อนเนาะ
เนี่ยสองตัวเนี่ยเท่ากัน
ฮะ
เนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยเท่ากัน
กี่กี่เซนไหนที่ไอ้ที่สั้นอ่ะมันกี่เซน เดี๋ยวต้องเอาไปเปลี่ยน โอ้วิ่งไปวิ่งมาก็เหนื่อยตัวนี้ กี่ตัวแน่เอาใส่ดูสิใส่ให้หมดไปก่อน
สำหรับรถก็ มันยากเลยนะ
ยังไง
สาม
ฮะ
สิบสามอ่ะ
สิบสาม
สแลกสิบสามนิ้วอ่ะ
แล้วไอ้ที่สั้นอ่ะมันกี่นิ้ว ไหนสั้นกี่ตัว
เอาสองตัว
ฮะ
สองตัวสิบสองนิ้วเองนะ
สิบสองนิ้ว
ได้ ก็บอกสิบสามไม่ได้ให้ซื้อสิบสองมาเอา
โอ้ยไอ้คนจัดนี่เนาะ มันน่าจริงๆเลย
อันนี้ก็เอาประกับมา
เอาประกับตัวนี้มาด้วย
สี่ตัว
อ่าโอเค ต้องเดินทางไปนางรองครับอีกแล้วไปเป็นเพื่อนหน่อยไหม
นะ
ไปเป็นเพื่อนหน่อย
เลี้ยง
<laughs>
สาวๆ
ต้องช่างแก้วไปซื้อมันถึงจะจบ
ใช่
ไอ้เราก็ไม่ได้วัดเนาะ มันใกล้เคียงกันเนาะ
มันหยิบมาแบบมันมัน มันหยิบแล้วมันเอาไว้รวมกันแล้วมันก็หยิบมา
เออ ใส่อันที่ยาวไปก่อนดูใส่ดูสิ สิบสามนิ้ว เดี๋ยวดูก่อนทะลุไหม อึ๊บ เออนี่สิบสามนิ้ว ได้อยู่ นี่ เอาแบบรัดให้เต็มเลยเลยแบบเต็มแรงเลยหมดแรงเลยเด้อ เอาให้สุดแรงเลย
ใช้บอกลมอยู่เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องซื้ออะไรนะไอตัวโชคอะไรนะ ฮะ
น็อตเฉยๆถ้าจะไอ้นี่เนี่ยน็อตตัวเนี้ย
น็อตแบบไหน
เนี่ยอะไรเนี่ยเห็นไหม
น็อตโชค
ใช่ หาน็อตมาอย่างเดียวก็พอ น็อตที่มันเป็นไอ้นี่
น็อตขนาดเท่าไหร่เบอร์อะไร บัตรดูซิจะได้ซื้อมาเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเกลียวเงี้ยแต่เป็นเป็นเป็น ต้องเป็นน็อตอย่างเงี้ย
อ๋อน็อตอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เป็นเกลียว
เป็นน็อตมีเกลียวแบบนี้
เออแต่ตรงนี้ก็เป็นที่ไอ้นี่โชค
ในวัดดูซิกี่หุน
ไม่ต้องวัดเอางี้ไปเลย
เอา
เข้าไปก็ช่างเข้าไป
โอ้นี่
เนี่ยแม่ดูเรือนเห็นไหม
อ๋อเดี๋ยวเอาบูทตัวนี้ไป
ใช่เนี่ย
แล้วก็ซื้อน็อตมาเลย
เออเนี่ย สวมให้มันได้เนี่ย
จัดไป
แล้วก็น็อตให้มันเป็นครึ่งนะตรงนี้มีไอ้นี่
อ๋อ
ถ่ายถ่ายรูปไปเลย
โอเคโอเค
เออยาวไม่เป็นไรเราตัดทิ้งเอาเอาแต่น็อตมันไว้อย่างเดียว
อ๋อครับ ขโมยไปอีกไหม <laughs> เดี๋ยวไปซื้อน็อตใส่โชคแล้วก็ไปเปลี่ยนสารแหลกก่อน ตายแล้ว